สุพักรสอนได้ไยวันนี้การทำงานไมอน่องนะยทำงานก็ได้ปิดหนานย,ยาสีสองเข็มแล้วก็ยังได้ปิดอยู่เพราะว่าโรคอายอันนี้แหละโควิดนะมันมัวยมเส้าเรื่อยๆเนี่ยมันนี้ก็จะพามาเบิงงานของสุภักรันทางสุภักรสอนทำว่ามเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เอื้อนข้าวกะใส่ถุงมือก่อนสบมือก่อนไปนอนใส่กลบกันเด้อนี่ไปสอบก่นงน,นี่ทำงานนานเลนะข้ากะสิมาเจาะหูกันเห็นไหเจาะหูแล้วเอาเอาพินอันนี้มาใส่นี่นะเนาะข้ากะสิใส่ตัวนี้เจาะเด้อเด้อ เขาเข้าไปในเขาเอือน่นในอย่งางเราภาษาลาวภาษาไทยเนี่ยวงวาะ,ปะเป็นแคมนะภาษาอจีนเนี่ยเป็นแคมเนาะ้วเขากับคนอื่นอันนี้เขาจะเจาะเอาเนี่ยเข้ามานี่อันนี้ก็ล็อกไว้ล็อกล็อกเอาไว้นี่แล้วกันเจาะนี่คืองานประจํานี่คืองานที่เห็ดทุกมือนะครับพี่น้องเนาะง,ง,งานประจํากองทางสุขศศน,น์แล้ว อยู่ต่างประเทศมากับทำงานแบบนี้แหละจนเมื่อนี้เนี่ยมาทำงานอโอทามกเ็เลยแบบมาเขามาจ้าวโหนี่ใส่ใส่หนอนใส่ใส่ผินเนี่ย เดี๋ยวลอยแล้วเนาะนี่ว่า okay. ง okay. okay. ูที่ที่จอนะ่อเนาะนี่จ่อมามันก็จะสอดอยางนี้เพื่อเ,เจจะเอาเอาพินอันนี้เนาะมาต่อมาลงนี่เพื่อล็อกจินเอาลหลอกไว้เนาะนี่หลอกมพืจะลงแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะมาต่อลงแต่ว่า เวันนี้แบบพี่น้องงานไหน okay. ไหนเอ๋ขอบใจเยอะเลยนะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดมาเนี่ยนนี้ก็ขอขอบอกขอบใจน้ำน้ำอาทุกท่านทุกคนเนาะที่ที่ซอยสับสกายให้ที่ซอยกดไลค์กดอย่างให้นะ,ะที่ติดตามกันตลอดเอาไว้คลิปหน้าของพี่น้องเนาะจังเบิ่งมาผ่านคืกนอการสอนสิเหตุงานอย่างน,นนะ สำหรับวันนี้เป็นเจาะเจาะหูเน,นาะเจาะหูเอาพินนีใส่เนี่ยเอาพบกันใหม่คลิปหน้าไปเนอะสำหรับคลิปนี้ขอเลยคข้ามาสบายดี